นี่คือสคริปต์รีวิวรถล้ำยุคปี สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำภาษาไทยสำหรับช่อง Car World Thailand ไม่มีหัวข้อย่อยตามที่สั่งพร้อมเน้นการเล่าแบบ YouTube Review สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Car World Thailand วันนี้ผมมาจะพาไปดู สิบ ยานพาหนะส่วนบุคคลสุดล้ำปี สองพันยี่สิบห้า ที่เจ๋งที่สุดดีไซน์อนาคตแบบที่จะทำให้คุณอ้าปากค้าง บอกเลยว่าแต่ละรุ่นทั้งเท่ทั้งไฮเทคทั้งประหยัดพลังงานและออกแบบมาเพื่อการเคลื่อนที่รูปแบบใหม่ในอนาคตซึ่งหลายรุ่นเตรียมวางขายแล้วในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นี้เอาละไปเริ่มกันเลย เริ่มจากกลุ่มแรกรถไฟฟ้าขนาดจิ๋วที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางในเมืองรูปแบบใหม่ ใช้โครงสร้างอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ไฟหน้าเลดทรงเพชรที่ดูเหมือนรถหลุดออกมาจากหนังไซไฟ ข้างในเป็นห้องโดยสารหนึ่งที่นั่ง พร้อมหน้าจอควบคุมแบบสัมผัสทั้งหมด ระบบขับเคลื่อนเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง สิบแปดถึงยี่สิบห้า แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ราว หนึ่งร้อย กิโลเมตร ราคาเปิดตัวอยู่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ หรือราว หนึ่งแสน ต้นๆ เมื่อเข้าไทย คันต่อมาเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าพับได้รุ่นใหม่ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเหมือนใบมีดด้านหน้า มีแถบไฟเลดเต็มเส้นตัวโครงสร้างใช้คาร์บอนไฟเบอร์ทำให้เบามากเพียง เก้าถึงสิบสอง กิโลกรัม สามารถพับเก็บใส่ท้ายรถได้สบาย ขับได้ไกล ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง มีโหมดเร่งความเร็วแบบสปอร์ตแตะ สี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง เหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการความคล่องตัว ราคาประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ ถัดไปคือรถสามล้อมินิ อี วี ล้ำอนาคตที่เริ่มเป็นที่นิยมมากในเอเชีย ตัวรถดีไซน์ทรงหยดน้ำเพื่อลดแรงต้านลม ภายในมี สอง ที่นั่งแบบเรียงหน้า หลังคากระจกพาโนรามา เครื่องเสียงบลูทูธครบระบบขับเคลื่อนใช้มอเตอร์ไฟฟ้า สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า แรงม้า ทำความเร็วได้ราว เก้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อชาร์จราคาเฉลี่ย หกพัน ถึง แปดพัน ดอลลาร์ ถือว่าคุ้มมากสำหรับการใช้งานในเมืองไทย คันต่อมาเป็นโฮเวอร์บอร์ดรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ได้รับการอัปเกรดแบบเต็มรูปแบบ ตัวบอร์ดใช้ล้อแม่เหล็กแรงสูงให้การทรงตัวที่ดีขึ้น ไฟเลดรอบตัวเสียงเอฟเฟกต์ล้ำๆเชื่อมต่อมือถือได้ด้วยแอปพลิเคชัน ควบคุมความเร็ว สิบห้าถึงยี่สิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง ชาร์จครั้งเดียวเล่นได้เกือบ สอง ชั่วโมง ราคาอยู่ที่ สามร้อยถึงหกร้อย ดอลลาร์ เหมาะทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่อยากได้ความเท่แบบหนังอนาคต ต่อกันที่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขนาดเล็กสไตล์สปอร์ต ตัวเฟรมเป็นแบบ tubular แข็งแรงแต่น้ำหนักเบาไฟหน้าเลดรูปตัว Y ที่เป็นเอกลักษณ์หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ full digital การเร่งความเร็วทำได้ดีเพราะมอเตอร์ หกสิบถึงแปดสิบ แรงม้าทำความเร็วสูงสุดราว หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ระยะทางเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อชาร์จราคาประมาณ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน ดอลลาร์ เหมาะสุดสำหรับวัยรุ่นสายเท่ คันที่ หก เป็นรถ อี วี ส่วนตัวแบบหนึ่งที่นั่งทรงแคปซูล ดีไซน์โค้งมนเหมือนยานอวกาศภายในเน้นความสบายด้วยเบาะหนังสังเคราะห์ รูปทรงรัดสรีระหน้าจอควบคุมขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้วพร้อมระบบช่วยขับอัตโนมัติระดับเบื้องต้น วิ่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเครื่องยนต์ไฟฟ้า ยี่สิบถึงสามสิบ แรงม้าราคาอยู่ที่ประมาณ สี่พันถึงหกพัน ดอลลาร์ รุ่นถัดไปคือ Electric Drift Car ยานพาหนะสุดมันของสายสปอร์ตดีไซน์เตี้ยล้อกว้างเบรกแรงเหมือนรถแข่งมอเตอร์กำลังสูงให้แรงบิดดีมาก ทำให้สามารถดริฟต์ได้ง่ายวิ่งได้ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ต่อชาร์จทำได้ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตร ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพันสองร้อย ดอลลาร์ เป็นของเล่นผู้ใหญ่ที่โคตรสนุก คันที่ แปด คือจักรยานไฟฟ้าแบบล้ำยุค เฟรมคาร์บอนเต็มชุดไฟหน้าเลดเส้นบางเฉียบเกียร์ดิจิทัลมอเตอร์ช่วยปั่น สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย วัตต์ช่วยให้ปั่นขึ้นเขาได้สบายระยะทางต่อชาร์จ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันถึงสองพัน ดอลลาร์ ใครชอบปั่นต้องโดน รุ่นที่ เก้า คือ Mini Off-Road อี วี รถลุยขนาดเล็กสำหรับคนชอบผจญภัย ตัวรถยกสูงโช้คอัพแบบลุยดินลุยน้ำได้ลึกประมาณ สามสิบ เซนติเมตร มอเตอร์แรงบิดสูงทำให้ปีนเนินได้สบาย ราคาประมาณ สามพันถึงห้าพัน ดอลลาร์ และรุ่นสุดท้ายคือ Personal Air Mobility รุ่นคอนเซปต์ปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังถูกพัฒนาเป็นยานบินส่วนตัวขนาดกระทัดรัด ปีกพับได้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าหลายตัวระบบการสั่นแบบโดรนพร้อมระบบควบคุมอัตโนมัติคาดว่าราคาจะเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่นถึงเก้าหมื่น ดอลลาร์เมื่อเปิดขายจริง ทั้งหมดนี้คือยานพาหนะส่วนบุคคลสุดล้ำที่กำลังมาแรงในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ละรุ่นออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์โลกอนาคตที่ต้องการการเดินทางที่เร็วขึ้น ปลอดมลพิษและคล่องตัวมากขึ้นถ้าคุณชอบสไตล์ไหนคันไหนโดนใจคอมเมนต์บอกกันได้เลยแล้วเจอกันคลิปหน้าใน Car World Thailand ถ้าต้องการแปลเป็นเสียงอ่าน เพิ่มความยาว หรือเพิ่มชื่อรุ่นแบบเจาะจงบอกได้เลยครับ